หล่อว่ะคันนี้ ปี สิบสาม เอฟ บี ดูตัดลิ้นดำด้านแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์โลโก้ H แดงตรงกลาง สีแดงนี่เงาแบบเตะตามาก ๆ เลย สีทำที่ เอ แซด ซี นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว ไฟเลี้ยวที่แก้ม กระจกมองข้างเป็น Kevlar เรียบร้อยแล้วนะครับ กันสาดสี่บาน ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อ โอ้โห ดูเขาหล่อมาได้แบบลงตัวสุด ๆ เลยนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สอง จุด กล้องมองหลังบินให้ตรงนี้ ท่อจาก เอ แซด ซี เหมือนกันโลโก้ Honda ตรงกลางสีดำไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่พอใส่เข้ากับสีแดงนี่มันดูแบบ ตัดนะ นี่มีสปอยเลอร์ตูดเป็ดตรงนี้ด้วยนะครับ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วนะครับ ดูที่ภายในหน่อย คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บานนะครับ ออโต้บานเดียว คอนโซลโคตรเนียน แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจออัปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็น Android สามารถเล่น YouTube Facebook เน็ตฟง Netflix อะไรได้หมดเลยนะครับ แอร์ manual ระบบเกียร์ manual ด้วยนะครับ ห้า เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง เบาะหนังสีครีม two-tone ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดหน้าหลังสมบูรณ์ ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ตัวรถเดิมเป็นสีดำนะเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทแบบนี้ คานเดิมๆเลยนะครับ แต่ทำสีใหม่ ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งสี่สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้า iVTEC แบตเตอรี่ Amaron ผ่อน หกพันแปดร้อย โคตรชิล สามแสนเก้าพัน